สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นนานะครับ นาของเจ๊ทุ้มนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เป็นนาของเจ๊ทุ้มกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ก็ทำการดำนากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โห ดำนากันเรียบร้อยนะ อันนี้คือเถียงนานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เถียงนาของยายซ้ายนะครับ เถียงนาของยายซ้าย พ่อแม่พี่น้องนะ ก็มีเต็นท์มีอะไรนะครับผม อันนี้เป็นนาของเจ๊ทุ้มนะครับ เจ๊ทุ้มทำนานะครับ ตรงนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ตรงนี้เป็นที่เจ้าโชคอยู่นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เป็นที่ของเจ้าโชคอยู่ ตรงที่กอไม้อันนี้นี่ครับผม เป็นที่ของเจ้าโชคอยู่นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตรงนาแถวนี้เป็นของเจ๊ทุ้มนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ยาวออกไป โอ้ นะครับ เป็นสถานที่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เป็นสถานที่บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ติดภูเขานะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ตรงนี้จะเป็นเวิ้งนะครับผม เถียงนาน้อยนะครับผม เวิ้งเถียงนาน้อยของเจ้าอะไรนะ เขาเรียกว่าเจ้าไอ้เวิ้งเถียงนาน้อยของยายซ้ายนะครับผม นายายซ้ายเด้อ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม เป็นนาครับผม พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าห้วยเหมืองนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เรียกว่าห้วยเหมือง อันนี้ตะกร้านะครับ ตะกร้าของเจ๊ทุ้มนะครับผม ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตของบ่าวต๋อยนะครับผม ลูกสาวคนโตของยายซ้ายนะครับผม เป็นเจ๊ทุ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับผม ต่อจากนั้นก็เป็นห้วยเหมืองนะครับ ห้วยเหมืองจะมีน้ำไหลมาจากข้างบนนู่นนะ พ่อแม่พี่น้องนะ จากบนภูเขานะครับ ไหลลงมาสู่นาแถวนี้นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ย เขียวชอุ่มพุ่มไสวนะครับ นา น้ำเยอะนะพ่อแม่พี่น้องนะ ไล่ไปจนถึงนู่นเลยนะครับ ติดถนนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ติดถนนเลยนะ โอ้ เยอะแยะมากมายนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง นานี่เยอะแยะมากมายนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม มาดูบรรยากาศนานะครับผม ของยายสายเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ นาของยายสาย เยอะแยะมากมายนะครับ นาของยายซ้ายเนี่ย เป็นพื้นที่เขียวชอุ่มพุ่มไสวนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ร่มรื่นร่มเย็นมาก เอานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้จะเป็นห้วยเหมืองนะครับผม ห้วยเหมืองนี่จะเป็นน้ำไหลลงมาจากภูเขานะพ่อแม่พี่น้องนะ น้ำไหลลงมาจากภูเขาแล้วก็มาสู่นายายซ้ายนะพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ยเนาะ มาสู่นายายซ้ายนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง น้ำเยอะมากนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ปีนี้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ โอ้ย เยอะจนไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม จนได้เป่งน้ำออกนะครับผม ต้องได้เป่งน้ำออกจากนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เป่งน้ำออกจากนานะครับผม อันนี้เป็นท่อ PVC นะครับผม ที่ฝังแล้วก็ให้มันไหลลงสู่นานะครับผม นาของยายซ้ายนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ นี่นะครับ ไหลออกมาจากตรงนี้แหละครับผม แล้วก็สู่บรรยากาศนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง สู่บรรยากาศนะครับ ยายซ้ายนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง สู่นายายซ้ายอีกนะครับผม อย่างสดสวยสดใสเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ สดสวยสดใสนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ทุ่งกว้างนะครับ ตรงนู้นก็เป็นนาอีกผืนหนึ่งนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ นาฝั่งนู้นอีกผืนหนึ่ง ตรงนี้อีกผืนหนึ่งนะครับผม ไปจนถึงติดถนนนั่นนะครับผม พ่อแม่นะ นาที่ว่าบ่าวต๋อยกับสาววันที่ดำอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ เป็นหลายไร่นะครับผม ไร่ออกไปนู่น เป็นนาพื้นที่นี้ก็ทำสวยสดงดงามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บรรยากาศนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า นากกแดงนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนมันจะมีต้นแดงเหมือนต้นนี้ ต้นข้างหน้ากล้องนะครับ ต้นใหญ่ๆ เนี่ยจะเรียกว่าต้นแดงนะครับผม แล้วก็อยู่ตรงที่บ่าวต๋อยเดินยืนอยู่นี่นะครับ มันจะมีกกแดงอยู่ประมาณสองต้นสามต้นนะครับ อยู่แถวๆ นี้นะครับผม แถวๆ นี้แหละครับผม กกแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่จะเรียกว่า นากกแดงนะครับผม ตรงกกแดงเนี่ย ห้วยเหมือง นาน้อยอยู่ แต่ว่าเรียกเฉพาะรู้จักกันนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นตรงที่ว่ากกแดงอยู่นะครับผม ตรงนี้นะ พ่อแม่พี่น้องนะ เขาก็จะเรียกว่านากกแดง ผืนนี้นะครับผม ผืนนี้ผืนเดียวนากกแดงนะครับ บริเวณแถวนี้ ตอนสมัยบ่าวต๋อยเด็กๆ นะครับ ผมก็จะมายิงหนูนะครับ หนูพุกนะครับผม ยิงหนูพุกบ่อยๆ นะพ่อแม่พี่น้องนะ ยิงหนูพุกหนูไอ้นี่บ่อยๆ นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ยิงหนูพุกแป้งแป้งแป้งอยู่นั่นแหละ แถวแถวห้วยเหมืองนี่นะครับผม หนูพุกจะเยอะนะพ่อแม่พี่น้องนะ หนูพุกจะเยอะ เวลาจะเกี่ยวข้าวนะพ่อแม่พี่น้องนะ เวลาก่อนจะเกี่ยวข้าวนะ หนูพุกจะเยอะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้ก็โอเคนะครับผม พ่อแม่พี่น้องก็โอเค ก็ตอนนี้ไม่ใช่หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว หนูพุกก็จะไม่มีนะครับ หนูพุกจะไม่ลงมา แต่ถ้าหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวสุกแล้วหนูจะลงมาที่นานะครับ หนูพุกหนูตัวใหญ่ๆ นะครับ จะลงมาที่นาแล้วก็มาเพื่อจะกินข้าวนะครับ เขาจะรู้ฤดูกาลของเขาดีนะพ่อแม่พี่น้องนะ แต่ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ เพิ่งเริ่มทำนาก็ยังไม่มีหนูพุกลงมานะครับผม พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศสดสวยสดใสนะครับ เขียวขจีพ่อแม่พี่น้องนะ ภูนี้เขาเรียกว่าภูผาพางนะพ่อแม่พี่น้องนะ ภูนี้เรียกภูผาพางนะครับ สุดภู สุดนาตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นภูผาพางนะพ่อแม่พี่น้องนะ ก็สวยสดใสนะครับ ตรงนี้จะเป็นภูเหล็กไฟนะพ่อแม่พี่น้องนะ ตรงนี้จะเป็นภูผาพางครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนาของยายซ้ายเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ บริเวณแถวๆ นี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นนานะครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ